คุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเรากาตุฮ์ตอนนี้ก็มาถึงนะคะมัสยิดในฝัน มัสยิดที่อยากจะมาเยี่ยมมาชม มากนะคะ ในอาเซียนก็คือมัสยิด ยาเมียะ ซุลตาน ฮัสซันบูเกียะนะคะ ซึ่งเป็นกษัตริย์ของประเทศ Brunei นะคะ
เป็นมัสยิด
เป็นมัสยิดที่
ทองคำ
ทองคำทำด้วยทองคำ ก็ดูโดมโดมมันสีทอง
โดมทำด้วยทองคำแท้
ส่วนประวัติศาสตร์รายละเอียดนี่นะ ก็ไม่รู้แน่ชัด เดี๋ยวค่อยไปหามาค่อยมาเล่าต่อวันนี้เอาภาพไปก่อน กับ คนใส่เสื้อสีจ้าบ อัดกันกับเจ๊
เนี่ยบริเวณมัสยิด
กว้างมากเลย สวยด้วยห้ามเหยียบห้าม
มีคนมานั่งชม นั่นประตูนะประตูทางเข้า
มีมะม่วงด้วย มาประตูใหญ่นี่ประตูใหญ่เลยอันนี้ประตูด้านหน้า
ตัวใหญ่ เราเข้าประตูเล็กนะ
เราเข้าประตูด้านหน้าที่จริงเราต้องไปเอาภาพด้าน